You make it feel like we were twenty-three on the same streets, chasing L A dreams. We were riding with the top down. The neighborhood was like a playground. And now I see you in a new light, like the first time. It still gets me high.
โอไฮโอโกไซมัส ตอนนี้มาม่าตื่นมาซักผ้าตากผ้านะคะ วันนี้เป็นวันแดดดีจะซักสามรอบเลย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ ก็เดี๋ยวซักผ้าตากผ้าแล้วก็รอหนุ่มๆตื่นมาแล้วเดี๋ยวก็วันนี้มีแผนที่จะพาเด็กๆไปเล่นที่สวนนะคะ ก็เป็นวันธรรมดาอีกแล้วเรียบๆง่ายๆของบ้านนากาชิม่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดู vlog วันนี้กันเลยค่ะ อยู่ด้วยกันไปทั้งวันเลยนะคะ ใครที่ติดตาม vlog ของบ้านนากาชิมะอยู่นะคะ คงจะได้เห็นฉากซักผ้าตากผ้าในวันแดดดีๆเนี่ยบ่อยมาก เพราะว่ามาม่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบเห็นซีนนี้ในคลิปของตัวเองนะคะ เห็นแล้วแบบมันชื่นใจอะเวลาที่เราตากผ้าในวันแดดดีๆนะคะ ต่อไปนี้ก็คงจะได้เห็นอีกบ่อยๆนะคะ
Got up this morning and I'm feeling nothing. Seeped from yesterday, pop out of my jeans. Oh. The date was twenty-fourth of July. You hold my hand for the first time. <laughs> That was a time. Oh.
ตอนนี้เด็กๆตื่นแล้วนะคะ แต่ว่างองแงนิดหน่อยก็เลยกำลังโดนอบรมอยู่นะคะ ก็เลยยังไปถ่ายไม่ได้นะคะ
Can't move on, need to get away from you to make myself good. I'm about to lose control. So tell me how it can be.
อะไรเนี่ย ดูหัวยุ่งไหนใครหัวยุ่ง ใครหัวยุ่ง มาว่าเหรอ อิโตะไม่ใช่เหรอครับ ใครหัวยุ่งครับ อิโตะค่ะ
อิโตะค่ะ
แก้มก็เหม็น แก้มเหม็นจังเลย แก้มเหม็นจังเลย
Strawberry pumpkin pie. We ate until our stomach hurt.
なんとか見える。
Oh.
めっちゃ臭いし。
ใช่ นั่นก็เคี้ยวใส่
うん。
But I should play along like there's nothing wrong. Nothing wrong. I can't move on. Need to get away from you to make myself good. I'm about to lose control. So tell me how it can be that you're still in my head after all of these years. All of these years. Heart pieces are made of glass falling down, crushing into the ground. But I stay still and falling back again
น่ารัก
うん。
now.
แปรงฟันบ้างนะ
Heart pieces are made of glass falling down, crashing into the ground. But I stay still and falling back again now.
เช็ดปากด้วย เลอะขนาดนั้นดูดูใหม่สิครับ เรียนไปดูใหม่เลย ฮะเลอะไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลอะ มีไอเทคไหม
So tell me how it can be
No.
that you're still in my head
何？
after all of these years, all of these years.
ตัวอะไร ตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับเนี่ยอุ้ยทำไมมืดคุระ
黒い。
เอ๊ะเก็บไว้หนูนี่คุระสไปเดอร์แมนเหรอเอาปิดไฟทำไมไป เดี๋ยวจะปั่นรอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สามจะปั่นแค่สองตัวจะเป็นพวกเหมือนแบบเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อดาวต้องปั่นแบบซักแบบอะไรอะซักแบบเบาๆแบบทนุถนอมนะคะ อันนี้ใส่เน็ตด้วยไหมป๊าป๊า
うんうんね、ね、ね、ね。
อ้าว เน็ตเน็ต
どら。
<laughs> วันนี้ยังไม่ได้สวัสดีเลยนะป๊าป้า
うん、สวัสดี
<laughs> แหม
いや、そう。よし。
โอเค
うん。
เร็วๆหน่อย ทำไปเลย เร็วๆ <laughs> ช้าทำช้าทำไมอะ
<laughs> いやいや、お、教えるから、なんかゆっくりの方がいいかなと思う。
ใส่เน็ตอะใส่เป็นใส่ได้ <laughs>
ปี๊บ
เปิด อ้าว เราไม่ใส่น้ำยาอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อเหรอ โวยวายโวยวาย เอ้า เดี๋ยวเราใส่ทำไมอ่ะ
何が言うから。
ลืมเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าเหรอ
ปี๊บปี๊บปี๊บ
เอ้า ทำไมไม่ตวงอ่ะป้าป้า
อะไร
นั่นเดี๋ยวกระนายหนู
มั่ว
ใครมั่วป้าป้าเหรอ
ไม่ใช่มั่วอะไรนะ
เท็กซ์
感覚うん。
อ๋อ คร่าวๆ
うん。
ตามความรู้สึก
何なんか文句言ったよ。
เปล่า เอา
あ。
ดูผู้ชายให้ผู้ชายทำก็จะแบบนี้นะคะ คร่าวๆ
で、
ไม่ปิดฝาเหรอ
เดี๋ยวあ、これだ。おしゃれ着。ピッ。さんじゅうよん。
อืม แล้วจะซักไม่ปิดฝาจริงๆเหรอ
うん、閉めるよ。
อ๋อ โอเค
あ、見たいやん。みんな見たいでしょ。
อ๋อ มีใครอยากดูมั่งน้ำหล่นจากเครื่องซักผ้า
水が。水がピャーってなるの。
ไม่มีใครอยากดูหรอกป๊าป๊า
あら。いや、結構面白いやん。
โอ้โหมันสนุกน่าสนใจมากตอนน้ำตก
うん。
พอแล้ว
あら。
เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่โอกิจะมาทำ challenge
チャレンジนะครับ
อิโตะพูดให้เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้พี่โอกิจะมาทำ challenge นะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า สิบห้า วินาทีให้ดูนะคะ พี่โอกิครับ
อะไรครับ
พร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอเค เริ่มนะ เตรียมตัว อะไร ให้โยยสตาร์ทโอ้โห โอ้โห ช้าขนาดนี้ จะไปทันได้ยังไง ใส่เสื้อเร็ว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  โอ้ เอาปิดตรงไหน ปิดตรงไหน เอา สรุปว่าวันนี้ไม่ทัน
ตอนนี้ครับยังแบบ
โอเคอย่าขี้โกง
ยังเขา
อย่าขี้โกง
ว่า
สรุปว่าครึ่งนาที <laughs> ไปพับผ้าเร็วๆ ตลกอะไร เดี๋ยวเก็บที่นอนแล้วแล้ว
うん、トト
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไม
高いよ。
อือหือน่ารักไหม
ん
น่ารักไหม
何が
言いません
それ、それしか言えない。
เย้ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่ติดขนตาเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แล้วก็กำลังลังเลนะคะว่าจะม้วนผมหรือไม่ม้วนผมดี แต่ว่าออกจะเทคะแนนไปตรงที่ไม่ม้วนเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ก็เสร็จแล้วค่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกไปเล่นที่สวนสาธารณะนี่นะคะรองเท้าใหม่ของป้าป้าค่ะ เพิ่งถอยมาใหม่นะคะ ของ ไนกี้ ไมเคิลจอร์แดนนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของป๊าป๊ามาก <laughs> เดี๋ยวให้เขามาเล่าประวัตินะคะ
うん。
อันนี้รุ่นอะไรคะ
อันนี้ Air Jordan หก
Air Jordan หกเหรอคะ เล่าประวัติความเป็นมาหน่อยได้ไหม History
<laughs>
<laughs>
ヒストリーパパの
อืม
いや、これずっと欲しかったんですよ。うーん、小学校小学校。
เอ๊ะตั้งแต่ประถมเลยเหรอคะ
<laughs>
สุดยอด เมื่อก่อนป้าป้าเล่นบาสเกตบอลใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม แล้วก็อยากได้ใช่ไหม
桜木くんが履いてたやつです。
อื
一番最初に買ったバスケットシューズ。
ม เย้เป็นรองเท้าที่ซากุระกิเรื่องสลัมดังนะคะ ใครที่ชอบดูมังงะญี่ปุ่นนะคะ แอนิเมะญี่ปุ่น สลัมดังซากุระกิเขาซื้อเป็นคู่แรกใช่ไหมฮาจิเมเตะคัตตะ
ใช่ ใช่
ใช่ เป็นรองเท้าบาสบาสเกตบอลนะคะ คู่แรก แล้วทำไมตอนนั้นไม่ซื้ออ่ะ
ん
パパ小学校の時なんで買わなかったの
おー、高い。
<laughs> แพงอ่ะ
<laughs>
<laughs> สมัยก่อนแล้วคู่ละประมาณ หกเจ็ดพัน บาท แต่ว่ามันขายดีผลิตไม่ทันเขาก็เลยแบบ
うん。
อัพราคาขึ้นไป เป็นคู่ละเท่าไหร่ สามหมื่น
三、うん。
สี่หมื่นเนาะ
うん。
อืม แล้วครั้งนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่ง หนึ่ง สาม
หนึ่งหมื่นสามพันประมาณ
สามพัน
หนึ่งหมื่นสามพัน เนาะ
ครับ
เฮ้ย แพงที่สุดเลยไหมที่ป๊าป้าเคยซื้อมา パパの靴の中で一番高い
あーあー、多分、うん、一番高い。ใช่ใช่ใช่
นี่แพงที่สุดตั้งแต่ป๊าป้าเคยซื้อรองเท้ามาเลยนะคะ เย้
เอ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
หรอ <laughs> ใส่ให้ดูหน่อยสิครับ
โอ้
ไปเลยครับลูก ไปเลยครับ ไปเลยครับ
えっと、早く。
ใช่ครับ
えっと、続けて。
ไปเลย
Chinese Chinese
Chinese boy
お、危ないよ、一本。気をつけて。
พี่โตเกียวสเกตเตเปิดได้ไหมครับ เปิดได้ไหมลูก อ่ะ เปิดอีกทีเปิดแรงๆสิครับ อ่า อิโตะเปิดไม่ได้เหรอครับ ชิคาราไน
変な
ไหนมาม่าเปิดสิ
鍵閉めてる。
ไม่ ป๊าป๊าเปิดแล้ว ไหนมาม่าถอย
え？
อ่า อิโตะไม่มีแรง ก่อนไปเล่นที่สวนนะคะ แวะมาทานซูชิกันก่อนค่ะ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน เปลี่ยนที่เหรอคะ อ๋อ โอ้โห พี่โอกิ เร็วมากเลยพี่โอกิ ป๊าป๊ามาถึงนะคะ ก็ต้องชงชาก่อนค่ะ เขาก็จะมีชานะคะ ผงชาเขียว แล้วก็เป็นระบบน้ำร้อนนะคะ
パパ、うちはピンクね。あ、パパ、これ。
いちご、いちごの雨の下。
วะ วะกินสตรอเบอรี่อร่อยไหมครับ
มาม่าก็กินไหมครับ
โอ้มาม่าไม่กินครับลูกขอบคุณครับ ให้มาม่ากินคนเดียวเหรอ ไม่ถามไม่ถามคนอื่นเหรอครับลูก
ครับ
ถามคนอื่นด้วยสิครับลูก
ไม่ครับ
อิตโตะ
ครับ
ป้าป้าละครับลูก
พี่โอทีกินไหมครับ กินไม่กิน ป๊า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 กินไหมครับ
และนี่ก็เป็นผลงานของ กลางวันนี้นะคะ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด จานนะคะ แล้วก็มีไข่ตุ๋น แล้วก็ราเมงนะคะ ไอติมสองอัน อะไรครับ <laughs> เมื่อเราทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาจานมากองไว้แบบนี้เป็นกองละสิบนะคะ เพราะว่าเวลาพนักงานเขามานับก็จะได้นับง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จานที่สีต่างกัน อันนี้ก็จะคนละราคานะคะ เวลาจะคิดเงินนะคะ ก็กดที่จอพาเนล แล้วก็เรียกพนักงานมาคิดเงินนะคะ เขาก็จะมาคิดเงินแล้วเราก็ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ค่ะ
はい、大丈夫です。
こっちだ。
はい。はい。
เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใบนี้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาไปคิดตังค์ที่เคาน์เตอร์นะคะ วันนี้แบบกินกันเยอะมาก ปกติบ้านเราไม่ค่อยได้แบบกินเยอะเท่าไหร่นะคะ ดูป้าป้า <laughs> เอารองเท้ามาเปลี่ยน <laughs> รองเท้าใหม่ไม่อยากใส่วิ่งเล่นนะคะ <laughs> เอามาเปลี่ยนสำหรับเล่นที่สวนกับเด็ก
でもこれもナイキですよ。
ๆ อันนี้ก็ไนกี้ <laughs> คนชอบรองเท้านะคะ ดูของมาม่า <laughs>
うん。
ของป้าป้าคู่ละหมื่นสามของมาม่าคู่ละสามร้อย <laughs> เซ็งเย็นอ่ะ <laughs> อื้อหือโอ้โห เช็ดแล้วก็เอาไปนอนกอด <laughs> คนเห่อรองเท้าใหม่ ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ แดดดีมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ มีเด็กงอนค่ะ อิโตะครับ อิโตะครับ ไม่งอนแล้วลูก เนาะยิ้มหน่อยลูก ยิ้มได้ไหม ไม่ได้หรอครับ
え、あ、そうそうそう。
อืม เมื่อกี้เขางอนที่เขาป๊าป๊าไปหัวเราะเขา ป๊าบอกว่าเขาน่ารักก็เลยหัวเราะ <laughs>
と、ごめんね。ごめんね。
เออดีกันแล้วเหรอคะว้าดีกันแล้วเหรอครับ
寒い
ทำไมหนาวเหรอครับลูก
な
แล้วเมื่อกี้ถามบอกไม่หนาวครับ <laughs> ใส่เสื้อลูกไปใส่เสื้อ
足が寒いの？うん。
อ๋อ เย้อิโตะไม่งอนแล้ว สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ มาม่าเคยถ่ายบ่อยๆค่ะ เขาก็เป็นสวัสดิการของรัฐนะคะ มาใช้บริการได้ฟรี กว้างขวางนะคะ เอาเต็นท์มากางหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆมาเล่นกันกับครอบครัวได้ค่ะ
Beats as you draw near. Ooh,
True love never forgets. So fill my heart,
Fill my head,
fill my bones,
fill my breath.
Let us have a love that never forgets.
撮ってるよ。
ねえ、めっちゃハンモック欲しい。ครับ อุ้ยไหนดูสิ ตัวอะไร
閉めれない。
<laughs> ทำไมอ่ะ
ほら。
อะไรเหรอ
あれやべ。大きいここ。
โอ้ยปิดลมพัดลมพัดอิโตมาม่าเห็นอิโตด้วย มาม่าเห็นอิโตด้วย
My heart goes deeper than my mind, sees farther than my eyes. Ooh.
My heart hears better than my ear, peeps as you draw near. Ooh,
True love never forgets. So fill my heart,
fill my head,
fill my bones,
fill my breath.
พูดอะไรกัน
Let us have a love that never forgets.
เอ สะดุดต่อ
じゃあはい。じゃあパパとオキ行くから、はい。じゃあ隠れてね、ママ。
มาม่ากับอิโตเหรอครับ
My heart goes deeper than my mind, sees farther than my eyes. Ooh.
My heart hears better than my ears. Beats as you draw near. Ooh. True love never forgets. So fill my heart,
Fill my head,
fill my bones,
fill my breath.
Let us have a love that never forgets.
What?
ตอนนี้กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ ไม่มีคนเลย ปิดหมดแล้ว กลับแล้วเหรอคะพี่โอเก
ครับヤンキーってタイ語で何
นักเลง
โอเคนักเลง
เป็นนักเลงเหรอครับ
อิโตโกนักเลง
นักเลงเหรอ เล่นนักเลงกันเหรอครับ โอกิอย่าล้มนะคะลูก สวยมากๆเลยพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว สเปรย์พก
出ないかทุกคน出ないか
ขอบคุณค่ะ
えっと待って。ね、ちょっとどいて。ちょ、えっと一回技、技を皆さんにお見舞いすんだよ。
ดูดอกไม้สวยมากเลย
หลังจากกลับจากสวนสาธารณะแล้วก็แวะทานข้าวกันค่ะ
高い。
高くない。
高いからやめ
高くないよ。
高くないよ。
あ、これめっちゃ高いやん。
จะบอกว่าอันนี้แพง แพงเหรอครับลูก ไม่แพง ร้านนี้ถูก
ร้านนี้ชื่อร้านไซเซเรีย เป็นคาเฟ่รีสอร์ทสไตล์อาหารอิตาเลียนที่ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เจอโลโก้ป้ายร้านแบบนี้ก็ลองเข้าไปชิมกันดูนะคะ ร้านอาหารสไตล์ครอบครัวที่ญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็มักจะมีเกมไว้ให้เล่นกับเด็กๆ เอาไว้เพื่อฆ่าเวลาตอนรออาหารด้วยค่ะ ตอนนี้แวะซูเปอร์นะคะป๊าป๊าลงไปซื้อของให้ ซื้อกาแฟแล้วก็ผลไม้นะคะ อ้าวมาแล้ว <laughs> วันนี้ลมแรงมากเลย อากาศหนาวมากๆก็เลยไม่อยากลงนะคะ ขี้เกียจลงให้ป๊าป๊าลงแทน นี่รถข้างๆน่ารักมากเลยอ่ะ มาม่าชอบ อยากได้เลยค่ะ เป็นรถแบบว่าสิบล้อเล็กนะคะ บรรทุกเล็ก เล็กเหมือนแบบเหมือนรถซูบารุอ่ะ <laughs> น่ารักดีเนาะ ขอบคุณค่ะป๊าป๊าอู้มีหมูสับเย่ ดู ไม่ได้รับถุงมาเอาหมูสับมาวางตรงนี้ <laughs> หลังจากแวะซูเปอร์เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านอาบน้ำนอนกันค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหลังจากนั้นมาฝากเลย เพราะว่ามาม่าพลังงานหมดแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ